อาชีพตัวแทนประกันชีวิตที่หลายคนคิดว่าไม่รู้จะทำอะไรจึงมาขายประกัน ปัจจุบันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าผู้ที่ตั้งใจทำอาชีพนี้จริงๆ มีชีวิตที่ดี มีฐานะที่มั่งคั่งอย่างมั่นคง เป็นอาชีพที่ให้อิสระทั้งเวลาและรายได้ รวมทั้งเป็นประโยชน์มากมายต่อผู้คน ในยามที่คุณอาจเกิดวิกฤต แต่ตัวแทนประกันชีวิตคือผู้ช่วยที่ดี และถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีฝันมีเป้าหมาย อยากได้อยากดีอยากมีและอยากรวย พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้คน ที่นี่เรายินดีต้อนรับคุณ
คนที่ผมเห็นที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับในปีปีหนึ่งเนี่ยครับเรากำลังพูดถึงหลักร้อยล้านครับ คนรุ่นใหม่ครับอายุประมาณ 20-40 การศึกษาขั้นต่ำขอให้เป็นม.6 ทำงานอย่างน้อยๆ 1 ปี ท่านที่จบอนุปริญญาก็ไม่ต้องมีการทำงานเลยก็ได้ แล้วก็มาสมัครเป็นกับเราได้เลยครับ
คำว่ายากง่ายอะค่ะ มันสะกดที่ใจตัวเองเองอะถ้าวันนี้เราสะกดคำว่าเชื่อ สะกดคำว่าใช่ สะกดว่าทำได้ มันไม่มีอะไรที่ยาก
เหตุการณ์โควิดเนี่ยไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดบางครอบครัวถึงขั้นกับรายได้ไม่มีเลยทั้งสามีและภรรยาหลายๆคนที่เคยทำงานอยู่มีความกังวลในอาชีพเดิมอาจจะมีการปิดตัวทำให้ปัจจุบันนี้ตกงานเราก็เลยเปิดรับสมัคร AIA Life Advisor ขอให้จบม.6 มีประสบการณ์ทำงานจะทำงานเกี่ยวกับสายอาชีพไหนก็สามารถเป็นตัวแทนประกันชีวิต AIA ได้
การมีอาชีพเป็นตัวแทนขายประกันของ AIA เนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้างครับ
คนที่ผมเห็นที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับในปีปีหนึ่งเนี่ยครับเรากำลังพูดถึงหลักร้อยล้านครับ
ปีละเป็นร้อยล้าน
แน่นอนครับถึงแม้ว่าท่านไม่มีประสบการณ์ทำงานเกี่ยวกับประกันชีวิตเลยนะครับเพียงแต่ท่านสมัครผ่านช่องทางออนไลน์นะครับทำการเรียนรู้ผ่านออนไลน์อบรมออนไลน์แล้วขายอย่างน้อยเนี่ย1เคสหรือ2เคสนะครับมีโอกาสที่จะรับเงินสูงสุดนะครับ 10,000 บาทเป็นค่าสนับสนุนการขายครับมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตกับ AIA สิ่งเดียวที่ลงทุนคือเวลาครับ และผมบอกได้เลยครับว่าไม่มีธุรกิจไหนที่สามารถสร้างรายได้เสริมโดยที่ไม่มีต้นทุนเพียงแต่ท่านมีเวลาและความตั้งใจได้ดีกว่าการเป็นตัวแทนประกันชีวิต
ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจสายการบินมาก่อน เราทำอาชีพในฝันของเราอะค่ะมาประมาณ 12 ปี อยู่มาวันหนึ่งอะค่ะด้วยนโยบายบริษัทเปลี่ยน เราจะต้องเกษียณอายุตอนอายุ 45 แล้วถ้าสมมติอายุ 45 ปี 1 วันล่ะ เราจะทำอะไร สถานการณ์มันก็ทำให้เรารู้แหละว่าอะไรที่แน่นอนก็อาจจะไม่แน่นอนใช่ไหมคะ แต่ว่าโชคดีว่าพี่สาวแดดนะคะอยู่ในบริษัทประกันชีวิตอยู่แล้วชวนเราเข้ามาว่าที่นี่มีโครงการมีหลักสูตรที่สอนตั้งแต่แบบ beginner จนคุณสามารถเป็นมืออาชีพได้เลยนะ
ครับ
ก็เลยผันตัวมาเป็นที่ปรึกษาการเงิน มันเป็นทักษะที่สามารถจะเรียนรู้แล้วก็ฝึกแล้วก็พัฒนาได้ 1 ปี 8 เดือนที่นี่นะคะ รายได้รวมประมาณ 4 ล้านบาท ทุกการเริ่มต้นมันยากแค่ตอนตัดสินใจที่จะก้าวมาคำว่ายากง่ายอะค่ะ มันสะกดที่ใจตัวเองเองอะถ้าวันนี้เราสะกดคำว่าเชื่อ สะกดคำว่าใช่ สะกดว่าทำได้ มันไม่มีอะไรที่ยาก
อาชีพเดิมคือ
ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์มาก่อนครับ ระดับบริหารนะครับ จากงานเดิมเนี่ยผมจะมี Income และก็ Impact ก็คือมีรายได้ที่ดี Impact ในเรื่องของการออกแบบรถยนต์ระดับโลกนะครับ เราก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจ แต่พอมาทำงานนี้มันได้เพิ่มมาคือ Income Impact แล้วก็ Independent ผมสามารถที่จะ manage เวลาของเรา สามารถจัดสล็อตให้สิ่งที่เรามี skill เนี่ยไปทำในแต่ละวันเนี่ยมันได้กิจกรรมสร้างสรรค์มากขึ้น พูดถึงรายได้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าผมทำงานมา 4 ปีกว่า มีลูกค้ามา 300 คนทำให้ผมมีรายได้จากบริษัท 4 ปีเนี่ย20 ล้าน
อ๋อรวมแล้ว 4 ปี 20 ล้าน
ใช่ครับอย่าเพิ่งบอกตัวเองว่าทำได้หรือทำไม่ได้ ถ้าคุณยังไม่ได้ลองทำจริงจัง
การขายปัจจุบันนี้ของ AIA เนี่ยสามารถทำโดยไม่ต้องไปพบปะลูกค้า เพราะว่าเรามีวิธีการขายแบบไม่เจอตัวด้วยซ้ำไป คนรุ่นใหม่ครับ อายุประมาณ 20-40 การศึกษาขั้นต่ำขอให้เป็นม .6 ทำงานอย่างน้อยๆ 1 ปี ท่านที่จบอนุปริญญาก็ไม่ต้องมีการทำงานเลยก็ได้ แล้วก็มาสมัครเป็นกับเราได้เลยครับ ผมไม่เคยเห็นตัวแทนคนไหนที่มีความพยายามแล้วไม่ล้มเลิกง่ายๆ ไม่ประสบความสำเร็จตราบใดที่คุณตั้งใจมีความกระหายในความสำเร็จ พวกเราพร้อมต้อนรับดูแลให้คำปรึกษา และพร้อมที่จะสร้างรายได้เสริมนี้ให้ยั่งยืนกับทุกท่านครับ
ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อแหม่มได้ที่เบอร์โทร ติดตามได้ที่เพจคิดถึงประกันคิดถึงวรรณา สแกน QR Code คลิกลิงก์ที่ใต้ภาพ อย่าลืมกดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ